สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนการแก้สมการ exponential นะคะ และสมการลอการิทึมนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ การแก้สมการ exponential นะคะ เมื่อจากครั้งที่แล้วเนาะ เราเรียนมาแล้วว่าฟังก์ชัน exponential เป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 ใช่ไหมคะ ทั่วถึงจากจำนวนจริงไปถึงจำนวนจริงบวก ก็คือ x เป็นใครก็ได้ เป็นจำนวนจริงได้ทั้งบวกและลบนะคะ แต่ y หรือ range นะคะ จะต้องเป็นจำนวนจริงบวกเท่านั้นใช่ไหมคะเราจะได้ว่าถ้า a ยกกำลัง x เท่ากับ a ยกกำลัง y แล้ว x จะเท่ากับ y นะคะ อันนี้เนาะ นี่เราเรียนมาแล้วในครั้งที่แล้ว หรือเราจะเคยเจอมาตอนที่เราแก้สมการในเรื่องของเลขยกกำลังจำได้ไหมคะ ครูบอกว่าอะไร ถ้าเลขยกกำลัง2ตัวเท่ากันแล้วใช่ป่ะการเท่ากัน ถ้าฐานเท่ากันส่งผลให้เลขชี้กำลังทำไมกันด้วย เท่ากันด้วยนั่นเอง a กำลัง x เท่ากับ a กำลัง y เราพบว่าฐานมันทำไมกันคะ เหมือนกัน เมื่อฐานเป็น a เหมือนกัน เลขยกกำลังทั้งคู่มีค่าเท่ากัน ดังนั้นสิ่งที่เหลือก็คือ x กับ y จึงทำไมเท่ากันโดยปริยายนะคะถ้าเมื่อ a ต้องไม่เท่ากับ0ด้วยนะคะ b ต้องไม่เท่ากับ0ทีนี้เรามาดู a กำลัง x เท่ากับ b กำลัง x แล้ว x เท่ากับ0คืออะไร อันนี้อันที่1นะ อันที่1บอกว่าถ้า a กำลัง x เท่ากับ a กำลัง y แล้ว x เท่ากับ y คืออะไร ฐานเหมือนกันส่งผลให้ตัวที่เหลือทำไมกันด้วย เท่ากันด้วย กับอันที่2ถ้า a กำลัง x เท่ากับ b กำลัง x นักเรียนสังเกต a กำลัง x เท่ากับ b กำลัง x ใครเหมือนกัน x เหมือนกันใช่ไหมคะ เมื่อ x เหมือนกันแสดงว่าค่า2อันนี้จะเท่ากันได้ โดยที่เลขชี้กำลังเท่ากันแต่ฐานทำไมกันไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราบอกได้เลยว่าค่า2ค่านี้จะเท่ากันได้ มีกรณีเดียวคือเมื่อ x เป็น0 เช่น 3กำลัง0เท่ากับ5กำลัง0ไหม เท่า เพราะว่าอะไร 3กำลัง0เท่ากับ1 5กำลัง0ก็เท่ากับ1 เพราะฉะนั้นถ้าเลขชี้กำลังเท่ากันแต่ฐานไม่เท่ากัน เราจะบอกได้เลยว่าเลขชี้กำลังเป็นได้ตัวเดียวคือ0เท่านั้นนะคะทีนี้เรามาดูการหาเซตคำตอบของสมการต่อไปนี้ ข้อ1 10กำลัง 2x เท่ากับ100 เราทำไง เราเรียนมาแล้วการแก้สมการใช่ไหมคะ หาค่าตัวแปรในเรื่องของเลขยกกำลัง 10กำลัง 2x เท่ากับ100 เราจะทำได้ก็ต่อเมื่อ 1 ทำฐานให้เท่ากัน ทีนี้ตัวหน้าฐานเป็นใคร ตัวหน้าฐานเป็น 10 ก็ได้ 10กำลัง 2x เหมือนเดิม 100 ทำให้เป็นฐาน 10 ได้ไหม เราก็มาดู 100 เกิดจากใครคูณกัน 10 10 เป็น 100 มี 2 ตัว เขียนใหม่ก็คือได้ 10 ยกกำลัง 2 เราจะพบว่าใครเหมือนกันแล้วลูก ฐานเหมือนกันแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเลขยกกำลัง 2 ตัวใดๆเท่ากัน โดยที่มีฐานเหมือนกันแล้วจะส่งผลให้เลขชี้กำลังทำไมกัน เท่ากันโดยปริยาย ดังนั้นเราก็จะได้ว่า 2x เท่ากับ 2 เพราะฉะนั้น x เท่ากับ 2 หาร 2 ตัดได้อะไร 2 1 2 เพราะฉะนั้นมีค่าเท่ากับ 1 แต่โจทย์บอกว่าจงหาเซตของคำตอบ นั่นหมายความว่าการตอบของเราต้องตอบอยู่ในรูปของเซต ก็คือ x อยู่ในใครอยู่ x เท่ากับเซตของ 1 นั่นเอง การเขียนเซตจำได้ไหมเทอมที่ 1 ใครก็ตามที่อยู่ในเซตต้องอยู่ในปีกกา สมาชิกแต่ละตัวถูกคั่นด้วยลูกน้ำหรือคอมมาเนาะ ต่อมาอันที่ 2 1 ส่วน 3 กำลัง x ทำไงใครจำได้ 3 อยู่ข้างล่าง ทำยังไงถึงจะเอา 3 ไปไว้ข้างบนได้ อยู่ข้างล่างเป็นบวกย้ายขึ้นไปไว้ข้างบนกลายเป็นลบนั่นเอง เขียนใหม่ได้ 3 กำลังลบ x ทันไหมคะ จาก 1 ส่วน 3 กำลัง x กับเศษเป็นส่วน 3 ส่วน 1 กำลังลบ x ส่วนเป็น 1 ไม่จำเป็นต้องเขียน เราก็เลยเหลือแค่ 3 กำลัง x นั่นเอง อันนี้แยกไว้ อันนี้เป็นแค่ความคิดเนาะ ได้อะไรต่อ 81 81 ใคร 9 9 81 3 3 9 3 3 9 เพราะฉะนั้นมีกี่ตัวคะ 1 2 3 4 มี 4 ตัวเขียนใหม่ได้ 3 ยกกำลัง 4 เพราะฉะนั้นฐานเท่ากันหรือยัง ฐานเป็น 3 เท่ากันแล้ว ดังนั้นได้ค่ะ ลบ x เท่ากับ 4 อยากรู้แค่ x ย้ายลบเลย ลบเอาไปไว้ตรงข้าม หรือเราจะบอกว่าเราเอาลบ 1 คูณทั้งสองข้างก็ได้ การคูณด้วยอะไรก็ได้ แต่ต้องคูณด้วยเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ ก็จะได้ x เท่ากับลบ 4 ตอบอยู่ในรูปของเซต เพราะฉะนั้น x เท่ากับเซตของลบ 4 นั่นเองนะคะ เรามาข้อที่ 3 ข้อที่ 3 ทำไง เราเห็น 9 แล้วแสดงว่า 9 ทำฐานให้เป็นใครได้ 3 ถูกไหมคะ ตัวแรก ฐานเป็น 3 ทำอะไรมันอีกได้ไหมลูก ไม่ได้แล้ว คุณครูเน้นเลยนะ การเขียนเลขชี้กำลังให้เราเขียนตัวเล็กกว่าฐาน อยู่มุมขวาบนนะคะ บางคนเขียนตัวเป้งมาเลย นักเรียนต้องเขียนให้ตัวเล็กกว่าฐานนะลูก ต่อมา 9 เกิดจากใครคูณกันคะ 3 3 9 มี 3 อยู่ 2 ตัว 9 เปลี่ยนเป็น 3 กำลัง 2 ทั้งหมดถึงจะคูณ 6 แบบนี้เราเรียกว่ากำลังเบิ้ลกำลังใช่ไหมคะ มีกำลังอยู่แล้ว แล้วเบิ้ลเข้าไปอีก กำลังเบิ้ลกำลังจับกำลังมาทำอะไรกัน คูณกันนะคะ เพราะฉะนั้นฐานเหมือนกันหรือยัง ฐานเหมือนแล้ว ดังนั้นเราจะได้ว่า 5x บวก 2 เท่ากับใคร 12 12 มาจากไหน นี่ไงกำลังเบิ้ลกำลังจับกำลังคูณกัน 2 6 12 นั่นเอง ย้ายใครไปก่อน ย้าย 2 ไปก่อน บวกย้ายไปลบ 12 ลบ 2 เหลือ 10 อยากรู้แค่ x ใครไม่ต้องการ 5 เอามาหารได้อะไร 5 อะไร 10 5 1 5 5 2 10 เพราะฉะนั้นได้แล้วคำตอบคือ 2 อยากรู้เป็นเซตตอบในรูปของเซตนะคะ เวลานักเรียนเขียนเส้น ให้ใช้ไม้บรรทัดเนาะ คุณครูเขียนในนี้คุณครูไม่ได้ใช้ไม้บรรทัด อันนี้ก็คือตัวอย่าง ทีนี้แบบฝึกหัด มีแบบฝึกหัดอยู่ด้วยกันทั้งหมด 16 ข้อ ให้เรียนทำ 16 ข้อก็กระไรอยู่เนาะ น่าสงสาร ดูข้อ 1 ไปพร้อมกัน ข้อ 1 เราจะทำยังไงดี ใครจำได้ square root รากที่2 root 6 root 6 หรือกลที่ 2 ของ 6 เราจะทำยังไงดี เปลี่ยน จำได้ไหมคะ การเปลี่ยนรากที่หรือกลที่ 2 ให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง ทำไง ฐานคือใคร ฐานคือ 6 1 มีเลขชี้กำลังไหม ไม่มี 6 มีเลขชี้กำลังไหม ไม่มีคือ 1 รากที่เท่าไหร่ รากที่ 2 ส่วน 2 จำได้ไหมคะ เราสามารถเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังได้เท่ากับ 6 กำลัง 1 ส่วน 2 1 ตัวบนคือเลขชี้กำลังของฐาน 2 คือเลขที่เป็นรากที่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราเขียนใหม่เราจะได้ตัวแรกก็คือ 6 กำลัง 1 ส่วน 2 แล้วก็เบิ้ล 3x ลบ 1 การเบิ้ลก็คือคูณกันนั่นเองนะคะ จับมาคูณกัน อันที่ 2 6 1 ส่วน 6 ทำไง 6 ถึงจะเป็นบวก 6 ถึงจะไปอยู่ข้างบน ย้ายขึ้นไป กลายเป็น 6 กำลังลบ 1 ใช่ไหมคะ แล้วก็เบิ้ล x ลบ 2 เข้าไป กำลังเบิ้ลกำลังจับกำลังมาคูณกัน หรือใครอาจจะเขียนวงเล็บก่อนก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา กำลังเบิ้ลกำลังจับกำลังมาคูณกัน เพราะฉะนั้นตัวแรกได้ใคร 1 ส่วน 2 คูณ 3x ได้ 3x ส่วน 2 ลบ 1 คูณ 1 ส่วน 2 ได้ 1 ส่วน 2 ต่อมา 6 กำลังคูณเข้า ลบ 1 ทันไหมเนี่ย ลบ 1 คูณ x ได้ลบ x ลบ 1 คูณลบ 2 ได้ บวกลบคูณลบเป็นบวกนะคะบวก2ฐานเหมือนกันหรือยังทีนี้ เหมือนแล้วจับชี้กำลังมารวมกันได้ 3x ส่วน2ลบ1ส่วน2เท่ากับลบ x บวก2เมื่อฐานเท่ากัน ส่งผลให้เลขชี้กำลังทำไมกันด้วยเท่ากันด้วย ทีนี้เป็นเศษส่วนเศษส่วนจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อส่วนต้องทำไมกันเท่ากันส่วนไม่เท่ากันบวกลบกันไม่ได้เราสังเกตตัวแปร x เห็นไหมคะมีอยู่2ตัวเราควรเก็บตัวมากไว้ที่เดิมย้ายตัวน้อยไปหาลบ1น้อยกว่าย้ายมาหา เก็บตัวมากไว้ที่เดิมเป็นเจ้าภาพ ย้าย x ลบมากลายเป็นบวก ฝั่งขวามี2เป็นเจ้าภาพอยู่ใช่ไหมคะเพราะอันนี้ถูกยกไป ย้ายใครมา ลบย้ายมากลายเป็นบวก1ส่วน2นั่นเอง เศษส่วนเราจะบวกลบกันได้ก็ต่อเมื่อส่วนต้องเท่ากัน 1x เนี่ยมีส่วนเป็น1ทำยังไงส่วนเท่าคูณ2ทั้งเศษและส่วน2ตัวนี้ก็มีส่วนเป็น1ก็คูณ2ทั้งเศษและส่วนเพราะฉะนั้นตัวแรกได้ใคร 2x บวก 3x เป็นกี่ x คะเป็น 5x เนาะ ปากกา เป็น 5x ส่วนใคร2ตัวส่วนคงเดิมเนาะ ฝั่งซ้าย2คูณ2เป็น4 4บวก1ก็เป็น5เหมือนกัน5ส่วน2เช่นกันอยากรู้แค่ x ทำไงฝั่งขวาเจ้าภาพคือ5ส่วน2ฝั่งซ้าย5ส่วน2คูณกับ x หาร คูณอยู่ย้ายมาใคร ย้ายมาหารเศษส่วนหารได้ไหมหารไม่ได้ตัวตั้งคงที่เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน2ตัด2 5ตัด5เพราะฉะนั้นคำตอบคือ1นั่นเองนะคะคำตอบคือ1ข้อนี้วิธีทำยาวนิดหนึ่งนักเรียนลอกใส่ลงไปให้ครบนะลูก เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือเซตของ1นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่2ข้อที่2ง่ายทำฐานให้เท่ากันก็ได้แล้วเพราะฉะนั้นครูไม่เฉลยเนาะหนูทำเองนะคะ ข้อ3เช่นกันไม่เฉลยทำฐานให้เท่ากันได้เนาะ27กับ9ไปดูคิดดูว่าจะย่อยเป็นฐานเท่าไหร่ดีทีนี้นักเรียนมาดูข้อ4ฐาน3กับฐาน16มีโอกาสที่มันจะเท่ากันไหมลูกไม่เท่าแน่ๆเลยตัวแรกฐาน3ฐาน3ขยาย ฐาน3เราทำอะไรมันได้อีกไหมคะ ไม่ได้แล้วถูกไหมคะ เราทำอะไรมันไม่ได้แล้วเพราะว่า3มันแยกไม่ได้แล้วแต่16แยกออกเป็นใครได้4 4 16ใครอีก2 2 4เพราะฉะนั้นได้2ยกกำลังเท่าไหร่เนี่ย4ได้2ยกกำลัง4เบิ้ล x ลบ3การเบิ้ลคือการคูณเข้าไปนั่นเองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ x กำลัง 4x ลบ12เท่ากับ2กำลังคูณเข้า4คูณ x ก็ได้ 4x ต่อมา4คูณลบ3ก็ได้ลบ12เราพบว่าอะไรคะ เราพบว่าเลขชี้กำลัง2ตัวนี้มันทำไมกัน เท่ากัน เมื่อเลขชี้กำลัง2ตัวเท่ากัน แต่ฐานไม่เท่ากัน แสดงว่า เลขชี้กำลังทั้งสองตัวนี้เป็นได้จำนวนเดียวคืออะไรลูก คือ0ถูกไหมคะ ทั้งคู่เนี่ยต้องเป็น0เพราะว่า3กำลัง0มีค่าเท่ากับอะไร3กำลัง0 2กำลัง0 3กำลัง0ก็ได้1 2กำลัง0ก็ได้1มีตัวเดียวคือ0ที่จะทำให้ฐานมันไม่เท่ากันแล้วผลลัพธ์ที่ได้ทำไมกันเท่ากัน ดังนั้นเราจึงหายังไงต่อ เราจึงออกมาได้ว่า 4x ลบ12เนี่ยต้องเท่ากับ0เป็นได้ตัวเดียวเลยถูกไหมคะ ย้ายใครต่อ ย้าย12ไปบวก12บวก0ก็ได้12อยากรู้แค่ x 12เอา4คูณอยู่ย้ายมาหารเพราะฉะนั้นได้แล้วคำตอบคือ3อ้าว ตอบ x อยู่ในเซตของ3นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อที่5ข้อที่5คล้ายๆกันกับข้อ1เลยใช่ไหมคะทำเองเนาะข้อ6ทำเองไม่ยาก ข้อ7ข้อ8 9 10นักเรียนสามารถทำเองได้นะคะ โจทย์จะสไตล์คล้ายๆกัน11 12ได้หมดเนาะ มาดู13เลย12เจอยกกำลังใช่ไหมจะยกกำลังทำยังไงดีจริงๆข้อนี้บางคนเห็นปุ๊บเฮ้ยมันมียกกำลังมันต้องยากแน่เลยแต่จริงๆมันไม่ได้ยากเลยเนาะทำไงดีเนี่ย ฐาน5 5แตกได้อีกไหมคะ ไม่ได้แล้วฝั่งนี้ล่ะ5ทำไงกลับเศษเป็นส่วน5ไปอยู่ข้างบนกำลังติดลบ1ไม่มีกำลังคือมี1อยู่ข้างล่างเป็นบวกย้ายไปข้างบนเป็นลบฐานเท่ากันยังเท่าแล้วเพราะฉะนั้นลบ x เท่ากับลบ1ทำไงคะ เอาลบ1คูณทั้งสองข้างใช่ป่ะหรือเอาลบตัดทั้งสองข้างก็ได้ทำอะไรก็ได้แต่ทำให้เหมือนกันเมื่อเอาลบออกทั้งสองข้างดังนั้นเราก็จะได้ว่า x กำลังสองเท่ากับ1 x กำลังสองเท่ากับ1เพราะฉะนั้น x เป็นใครได้ ยกกำลังสองได้1ลบ1ก็ได้1ก็ได้ใช่ไหมคะ ถูกต้องเพราะว่ายกกำลังสองเพราะฉะนั้น X เป็นเซตของใคร -1 กับ 1 นั่นเอง เหมือนยากแต่ไม่ยากเนาะ หนูค่อยๆ เวลาเจอโจทย์ให้ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งไปรีบนะคะ ต่อมา 13 ฐานเป็น 8 จริงๆในที่นี้ 8 เราจะคิดต่อหรือไม่คิดต่อก็ได้ ทำไมคุณครูถึงบอกว่าคิดต่อหรือไม่คิดต่อก็ได้ เพราะว่า 64 เนี่ย เราสามารถแตกออกเป็น 8 8 64 ได้ ซึ่งฐานสามารถทำเป็น 8 ได้ หรือใครบอกหนูอยากแตกอีกอะ 8 หนูแตกได้เป็น 2 อะ 8 เป็น 4 2 8 2 2 4 จะแตก 8 เป็น 2 กำลัง 3 ก็ได้ไม่ผิดนะคะ ถ้าหนูแตก 8 เป็น 2 กำลัง 3 หนูก็ต้องแตก 64 ให้เป็นฐาน 2 เหมือนกัน ผลลัพธ์ที่ได้มันก็จะเท่ากันนะคะ ถ้าเราไม่แตกเราจะได้ 8 กำลังค่าสมบูรณ์ของ x เท่ากับ 8 กำลัง 2 ฐานเหมือนกันหรือยังคะ เหมือนแล้วเราจะได้ว่าค่าสมบูรณ์ของ x เท่ากับ 2 ค่าสมบูรณ์จำได้ไหม ค่าสมบูรณ์คือระยะห่างจากจุดนั้นไปยังอะไร 0 ค่าสมบูรณ์เท่ากับ 2 คือระยะห่างจาก 0 ไป 2 ก็คือ 2 แล้วก็มาทางซ้าย 2 อีกเช่นกันก็คือลบ 2 เพราะฉะนั้นค่าสมบูรณ์ของ x เท่ากับ 2 เราจะได้ว่า x เท่ากับ 2 หรือลบ 2 นั่นเอง หรือใครบอกว่าอยากได้เป็นฐาน 2 เขียนใหม่ 2 กำลัง 3 คูณค่าสมบูรณ์ของ x เท่ากับ 2 กำลังอะไร 64 64 คิด 64 2 อะไร 2 3 6 2 2 4 2 อะไร 2 1 2 2 6 12 2 8 16 2 4 8 2 2 4 ได้กี่ตัว 1 2 3 4 5 6 ได้ 2 กำลัง 6 เราก็จะได้ว่า 3 คูณค่าสมบูรณ์ของ x เท่ากับ 6 ค่าสมบูรณ์ของ x เท่ากับ 6 หาร 3 6 หาร 3 ก็คือ 2 ก็จะเหมือนเดิมไหมคะ เห็นไหม มันก็จะมีค่าเท่าเดิม คิดได้ทั้ง2แบบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบของเราคืออะไร คำตอบของเรา x คำตอบก็คือลบ2กับ 2 นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ 14 ข้อ 14 ทำง่าย ข้อ 14 เนี่ย ถ้าเราสังเกตเราจะพบว่า ตัวเนี้ยกำลัง1ส่วน2นั่นหมายความว่าติดรูทถูกไหมคะ แล้วถ้า x ติดรูทเราจะคิดยากถูกไหมคะ การที่ x อยู่ในรูทวิธีการที่เราจะแก้สมการเราต้องกำจัดรูท เราจะกำจัดยังไงล่ะรูทถึงหมด เราก็ต้องทำไมยกกำลังสองนั่นเองใช่ไหมคะ ถ้าเรายกกำลังสองเราก็ต้องยกกำลังสองทั้งอะไรลูก ทั้งสองข้าง ตัวแปร x เมื่อไหร่ติดรูทเราต้องกำจัดรูทเนี่ยกำลัง1ส่วน2ติดรูทกำจัดรูทยกกำลัง2ก็ให้ยกทั้ง2ข้างงงไหม ไม่งงเนาะอันนี้คือตัวเดิมนี่คือตัวเดิมในวงเล็บคือตัวเดิมแล้วก็ยกกำลังสองทั้งสองข้าง นะคะ ฝั่งซ้าย2ตัด2หมดไหมหมดเหลือ1เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายเหลือ2ลบ x ฝั่งขวาเหลืออะไร5 5 25แก้สมการได้แหละ ใช่ไหมคะ ลบ x เท่ากับ25ลบ2ลบ x เท่ากับ23ดังนั้น x เท่ากับลบ23ตอบ x เท่ากับเซตของลบ23ใครไม่ทันถามนะคะ อย่าผ่านนะลูกไม่ทันกลับไปกอดูใหม่อีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะ ต่อมาข้อ15ทำยังไง ตัวที่1 2กำลังอะไรคะ1ส่วน2เพราะว่ารากที่2ต่อมา16อ่ะ16 16 2อะไร2 8 16 2 4 8 2 2 4เพราะฉะนั้นได้2 1 2 3 4 2กำลัง4เบิ้ล ลบ x สาเหตุที่ต้องเบิ้ลลบ x เพราะลบ x มีอยู่เดิมกำลังเบิ้ลกำลังจับกำลังคูณกันเนาะอย่าลืมข้างนี้ได้อะไร กำลังตัวส่วนขึ้นไปกำลังติดลบ งงไหมลบ x เขียนทีละขั้นก็ได้จะได้ไม่งงขึ้นไปกลายเป็นลบ1แล้วคูณตัวเดิมคือ x นั่นเองนะคะ32ล่ะ32 2 16 2 8 2 4และ2 2 1 2 3 4 5ได้2กำลัง5นักเรียนสังเกตฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ฐานเหมือนกันคูณกันให้จับเลขชี้กำลังมาทำอะไรกันคะ บวกกันถูกต้องเขียนใหม่ได้2กำลัง1ส่วน2ลบ 4x นะคะ ครั้งนี้2กำลังลบ x บวก5ฐานเหมือนกันหรือยัง ฐานเหมือนกันแล้วจับชี้กำลังมารวมกันเลย1จับชี้กำลังมาเท่ากัน1ส่วน2ลบ 4x เท่ากับลบ x บวก5ลบ x กับลบ 4x ใครมากกว่าลูก คุณครูบอกว่าการที่เราจะย้ายใครนั้นให้เราดูตัวแปรตัวแปรใครมากกว่าลบ x มากกว่าเพราะฉะนั้นเจ้าภาพอยู่ที่เดิม ใครมากกว่าอยู่ที่เดิมตัวน้อยกว่าย้ายมาลบ 4x กลายมาเป็นบวก 4x ข้างฟ้าไอ้ข้างซ้ายเหลือ1ส่วน2เป็นเจ้าภาพ 5 บวกอยู่ย้ายมา ลบ ทำไงต่อ ฝั่งซ้ายไม่มีปัญหาไม่มีส่วนบวกได้เลย แต่ฝั่งขวามีปัญหามีส่วนต้องคูณทั้งเศษและส่วน เพราะฉะนั้นฝั่งขวาได้ใคร1ลบ10ส่วน2ใช่ไหมคะ ฝั่งซ้ายได้อะไรเนี่ย มีอยู่ 4x ลบไป 1x เหลือ 3x เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายได้ลบ9ส่วน2ฝั่งขวาอยากรู้แค่ x 3ไม่ต้องการ คูณย้ายมาหาร เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน เอาเขียนข้างหน้าก็ได้ คูณย้ายมาหาร หาร3เศษส่วนหารไม่ได้ ต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วกลับเศษเป็นส่วนจาก3กลายเป็น1ส่วน3นั่นเอง ทีนี้ตัดได้แล้ว3 1 3 3 3 9 เพราะฉะนั้น x เท่ากับเท่าไหร่คะ ลบ3ส่วน2เท่ากับ x โดยทั่วไปเรานิยมเขียนตัวแปรไว้ฝั่งไหน ฝั่งซ้ายนะคะ เราก็สลับข้างสมบัติการสมมาตรเนาะ เพราะฉะนั้น ตอบ x คือเซตของลบ3ส่วน2นั่นเองนะคะ ต่อมาข้อ16 คล้ายๆกันกับข้อ15 จริงๆข้อ16ให้ทำเองก็ดีเนาะ คล้ายๆกันเลยกับข้อ15ใช่ป่ะ วิธีคิดเดียวกันเลย วิธีคิดเดียวกันเนาะ เอาไกด์ไลน์ให้นิดนึงได้อะไรเนี่ย3กำลัง x คูณ9คือ3กำลัง2แล้วก็เบิ้ล x เนาะ3กำลัง7 27ค่ะ27ค่ะ9 3 27 3 3 9ได้3กำลัง3แล้วก็เบิ้ลลบ x เพราะฉะนั้นได้3กำลังใคร x บวก 2x 3กำลัง7บวกลบ 3x ใช่ไหมคะ บวกเจอลบกลายเป็นใคร ลบข้างนี้ได้ใคร 3x เท่ากับ7บวกใคร บวกเจอลบเขียนตัวเดียวก็ได้เนาะ เขียนตัวเดียว บวกเจอลบกลายเป็นลบ เราแก้ต่อได้ใครคะ มีอยู่ 3x ตัวลบน้อยย้ายมากลายเป็นบวก ได้ใคร 6x เท่ากับ 7x เท่ากับใครคะ7ส่วน6เพราะฉะนั้นเอาตอบ ตอบ x ทำไม เท่ากับเซตของ7ส่วน6นั่นเองนะคะ ข้อที่เหลือทั้งหมดนักเรียนทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเนาะ อัพคำตอบให้คุณครู เขียนชื่อด้านล่างด้วยนะคะ พยายามเขียนชื่อทุกหน้านะ เพราะว่าถ้าไม่เขียนชื่อครูจะไม่ทราบว่าของใครนะคะ ป้องกันการเปื้อนเอาไปด้วยเนาะ เพราะฉะนั้นทำให้เสร็จนะคะ ไม่ได้ตรงไหนถามคุณครูหรือกอวิดีโอกอคลิปกลับมาดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะ ตั้งใจทำงานแล้วก็ส่งนะคะ คะแนนสำคัญนะลูก